สวัสดีจ้า สวัสดี FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่าน วันนี้นักศึกนิสิต
บัณฑิต
บัณฑิต <laughs> นิสิตนิเรียนเนาะอันนี้บัณฑิตใหม่ค่ะ บัณฑิตใหม่ป้ายแดง จบมาได้1 ปีแล้ว บัณฑิตใหม่ป้ายแดง จะ
สวัสดี FC นะมาลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยแม่เปลี่ยนชุดครึ่งล่างแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าอะไรนะขอมาไหว้บ่ ไหว้ขอขมาพี่ฟุกขอบคุณ ที่พี่ฟุกส่งเรียนเรียนจบแล้ว น้องเรียนจบแล้ว
ขอบคุณพี่ชาย
เอาน้ำไป ล้างแข้งล้างขาให้มัน
มันแก้วล่ะ ขอบคุณพี่ชายนะคะ ให้พี่มิ้นได้ทำการบัณฑิตจบมาใหม่ค่ะ ขอบคุณพี่ชายที่ส่งน้องเรียนจนจบ มหาวิทยาลัย
ปริญญาตรี
มหาสารคามปริญญาตรีสาขาสถาปัตย์ผังเมือง แล้วก็ได้ทำงานในโครงการคชอาณาจักรขอให้พี่มิ้นได้บรรจุ ได้เงินเดือนเยอะๆเร็วๆนะคะ จะได้มาซื้อผลไม้อาหารเลี้ยงพี่ชาย พี่ฟุกเกิด 39 พี่มิ้นเกิด 40 นะคะ
ลูกอาบให้เขาเลย อาบให้เขาเลย
มัน
ตักอาบที่เล่นเข้าไปแล้วก็อาบให้เขา
บ่กลัวเด้
เออเขาไม่เป็นไรหรอก
ล้างเท้าล้างอบน้ำหอมให้พี่ชายด้วยนะคะ
เอาลูกเอา เอา
เพราะว่าพี่ชายส่งเรียนจน5 ปีนะคะ5 ปีทั้งหมด5 ปีนะคะ พี่ชายส่งเรียน5 ปี
ส่งตั้งแต่น้อยๆเลยตั้งแต่ประถมหมดแล้ว
<laughs> พ่อรุนบอกส่งตั้งแต่ประถมแต่อยู่เชียงใหม่ ส่งเรียนตลอดเลยพี่ชายสุดที่รัก ส่งน้องเรียนทุกเชือกเอ้ย <laughs> ส่งน้องเรียนทุกเชือก
พูดไปอยู่ข้างหน้ามันไหม
ส่งน้องเรียนทุกคนทั้งสองคนเลย
แต่ขันน้อยๆก็ได้ลูกขาดเป็นนี่ขันน้อยๆตักมากินมาที่นะ
น้องเรียนจบแล้วนะพี่ฟุก เดี๋ยวน้องจะ เดี๋ยวขอให้น้องได้เงินเดือนเยอะๆน้องจะมาเลี้ยงพี่ฟุกทีหนึ่งนะ
พอแล้วเอา เดี๋ยวเอามันแก้วใหม่ไปแล้ว
ได้มันแก้วมาด้วยนะคะ คุณพ่อดีใจไหมลูกสาวเรียนจบแล้ว
ดีใจมากๆครับมันพูดไม่ได้
<laughs> พ่อดีใจนะคะพ่อจะร้องไห้แล้วเนี่ย <laughs> เหมือนพี่ FC ว่าปลื้มปิติมากเลย <laughs> ลูกสาวเรียนจบ ขอให้พี่มิ้นได้ทำงานในตำแหน่งดีๆ แล้วก็ได้บรรจุด้วยนะคะ ตาประกำปกปักรักษาด้วยค่ะ ให้พี่มิ้นได้งานทำด้วย เงินเดือน
ทำไมระวังลงแกะก่อนแกะก่อน
ขึ้นเยอะๆนะคะ
เดี๋ยว
ได้มันแก้วมาด้วยค่ะ มันแก้วมีอยู่3 พวง
แบ่งไว้แก้วด้วย
แบ่งไว้ให้น้องแก้วด้วย
พี่นพ
พี่นบด้วย
ป้อนทีละลูกก็ได้ลูก
พี่ฟุกด้วย น้องเรียนจบแล้วนะพี่ฟุก ต่อไปน้องจะได้ เรียนหาเงินซื้อกล้วยให้พี่ฟุกนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ฟุกพายฟุกพายอินทนนท์น้ำเพชรเดือนฉายนะคะ ที่ส่งเสียน้องเรียนจนจบปริญญาตรี ถาปัตย์ผังเมืองวิทยาลัยสารคาม เรียนอยู่ที่5 ปีนะคะ ขอบคุณหยาดเหงื่อแรงงาน จากพี่ฟุกค่ะ ตัวที่1ของบ้าน Kaewta Family
อยู่ค้ำคูณ
อยู่ค้ำคูณนะครับ อยู่เป็นคู่ บารมี พ่อรุนน้องแม็ก และก็ครอบครัวแก้วตาด้วยจ้า วันนี้มาค่ำนะคะ FC มาค่ำหน่อยเพราะว่า
คนเยอะรถติด
คนเยอะรถติดหลายไปหลายก็ได้ถ่ายรูปเยอะอยู่
ให้เสียงมันชัดๆนะ
เอากราบพี่หน่อยวะเอ้ย
นางกราบน้ำดินอะไร นั่นแหละปัญญาเนี่ยแม่ลูกปัญญาไหมเออ หมดเลยหมดเลย
เออ โอ้โห เขินนะ
คืนนี้อย่างนะ
เอามา
กราบสามครั้งอะไรมันเป็นอะไรกราบเลย
พ่อกับแม่
ไปอย่าง
เอานี่ก็สำคัญคือกัน แล้วต่อยถือกล้องให้แน่ ครั้งหนึ่งถือถ่ายครั้งหนึ่งถือถ่ายรูปเอาเลย
แม่ยืนอยู่บนนั้น
ไหนๆก็
แม่ยืน
ไหนๆก็เรียนจบแล้วก็ขอเป็นภาพที่ระลึกสักนิดสักหน่อย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไกลไป
มาจับงาเลย
กว่ายังไงเนี่ยเออจับงานเลยลูกชายตัวเองน่ะก็วันนี้ไปรับปริญญา ของพี่ก็พี่เรียนจบแล้วก็ขอบคุณพี่ฟูขอบคุณพ่อกับแม่ที่ส่งเสียพี่เรียนจนจบฝ่าฟันกันมา5 ปีจนจบ อย่าให้พูดเยอะเนาะเดี๋ยวต่อมน้ำตาแตกบ้านนี้คุยกันซึ้งๆไม่เป็นเราเน้น hardcore กันอย่างเดียวก็ขอบคุณค่ะ
ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ได้งานดีๆ ได้บรรจุ ได้เงินนะคะขอบคุณ
ค่ะ
FC ช่อง Kaewta Family ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หอบยามาอีกลูก
วันนี้แม่ต้อยก็ ขอจบคลิป
เดี๋ยวไปป้อนนะนั่นป้อนแก้วตาก่อน
เอาปอนแก้วอีกสิ
ป้อนป้อนป้อนเลย จะเผากิน พอลูกพอ ไปป้อนแก้วตาไป
เอาทีนี้พี่ป้อนน้องเหรอ
ไอ้แก้วร้องนะ
เอ้าก็พี่มินป้อน
แก้วร้องแก้วร้องนะ
ทีนี้
แก้วแก้ว
เห็นหน้าไม่เจอกัน6 วันร้องหา
<laughs>
ร้องคุยด้วยเลย
เอาคุกมา
ไม่ใช่มันมีแก้วเลยค่ะ
หมดนั่นแหละ เอากับตามมาเก็บ อันนั้นไว้พ่อดอยกับแม่ชาย โอ้วันนี้คุณพ่อแต่งหล่อเต็มที่เลยค่ะ เสื้อก็สวยด้วย
แม่จัดให้
แม่จัดให้พ่อบอกว่าแม่จัดให้เหรอ <laughs> พ่อแต่งหล่อเต็มที่เลย ว้าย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 หนูคิดถึงไหมหนูคิดถึงใครเอ่ยหนูคิดถึงใครเอ่ยคิดถึงใครเอ่ยคิดถึงใครเอ่ยเยอะเยอะเยอะใครนี่ใครนี่ใครนี่จำได้ไหม อ่ะหนูสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ พี่นพพี่นพสวัสดีค่ะพี่นพพี่นพนพสวัสดีสวัสดีสวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดีด้วย
เอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มิ้นเรียนจบแล้วนะพี่มิ้นจบมหาลัยแล้ว ทีนี้พี่มิ้นมีเงินเดือนพี่มิ้นจะเลี้ยงน้องแก้วหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณพี่มิ้นก่อนขอบคุณพี่มิ้นด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มิ้นด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้ที่แน่ๆที่แน่ๆแม่แก้วเลี้ยงมาตลอดเลย ให้แม่เพชรด้วยให้แม่เพชรด้วยให้ป้าแม่จี ไม่เจอกันตั้ง6 วันนะคิดถึงกันหรือเปล่าตั้ง6 วันเลยนะที่ไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ย
มาสวัสดีจบคลิปเลย ไปเดินเขาดอยมาตรงนี้ นี่เดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้
เอาเรื่องสาม ไหน
แล้วมาขอบคุณ
เดินเลย
FC ด้วยเด้อ FC ส่งพวงมาลัยให้หลายท่าน
อันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะบ้าน Kaewta Family ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะโอ้
เอา
<laughs>
มามามา
ตูดบัมเนี่ยเอาตูดบัมเนี่ย
มาเร็วเร็ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
<laughs>
FC นะคะที่ส่งพวงมาลัยให้น้องมิ้นนะคะ คุณป้าตอง คุณกัน พี่ปอ คุณชายแก้ว
มีใคร
ไอ โอ้ยลืม จดไว้อยู่นะ แต่ไม่ได้สมุดมา
อาเต๋า
อาเต๋ายายพร ยายเอี่ยม ยายเหมย นะต่อย
ยายสาย
ยายสายสุนีด้วย ขอบคุณนะคะที่ส่งพวงมาลัยให้แก่หลานๆค่ะ พี่ต้อมด้วย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ปอด้วย
สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอจบละคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าเอ้ย